กองบัญชาการกองทัพไทย จัดการประชุมชี้แจงบทบาทภารกิจของกองทัพไทย และบรรยายพิเศษให้กับนักศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรวปอ.รุ่นที่ 67 โดยมีพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดกล่าวต้อนรับ และมีการบรรยายสรุปบทบาทและภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทย ในงานด้านความมั่นคงของชาติ
เอาเป็นว่าวันนี้ผมขอมาแชร์สิ่งที่จะพูดคุยกันครับ เริ่มแรกก็คือผมเชื่อในการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับ เพราะฉะนั้นทุกเรื่องที่ทัพไทยทำจะต้องมาจากนโยบายของรัฐบาลนะครับ เป็นผู้แทนประชาชนในรัฐบาลที่เป็นพลเรือนต้องดูแลกองทัพ เพราะฉะนั้นเราก็หยิบจากนโยบายของตัวกระทรวงกลาโหมมาเป็นตัวหลัก อันนี้คือนโยบายทั่วไป ต่อไปเป็นนโยบายเฉพาะครับ สมัยท่านรัฐมนตรีสุทินส่งต่อมาสู่รัฐมนตรีภูมิธรรมเนี่ยก็มีข้อปรับเปลี่ยนบ้างนะครับ แต่หัวใจหลักก็คือทำให้กองทัพเป็นที่ไว้ใจของประชาชนอันนี้คือหัวใจหลัก เป็นทหารอาชีพมากขึ้น เป็นสิ่งที่ตรวจสอบได้โปร่งใสมากขึ้นนะครับ แล้วก็ประเด็นทั้งหลายเนี่ยท่านรัฐมนตรีภูมิธรรมเชื่อมั่นว่ามันจะทำให้คนเข้าถึงกองทัพได้ง่ายขึ้น
จากนั้นมีการเยี่ยมชมการจัดแสดงปฏิบัติภารกิจและชมสาธิตระบบควบคุมบังคับบัญชาหน่วยในสนาม โดยรับชมการจัดแสดงการสาธิตยุทโธปกรณ์ Static Display ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากล ศูนย์รักษาความปลอดภัย กรมการทหารสื่อสาร ณ กองบัญชาการกองทัพไทย
ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านบอกว่ามีของดีจะโชว์พี่ๆอีกครับขออนุญาตเรียนเชิญด้านหน้าเวลานี้ครับ
สามารถแสวงประโยชน์นะครับในการฝึกการส่งลงด้วยเชือกเร่งด่วนหรือ fast rope นะครับซึ่งลงจากเฮลิคอปเตอร์นะครับ ก็ทำให้กำลังพลนั้นได้รับการฝึกบ่อยครั้งขึ้น เพิ่มความชำนาญและก็ความปลอดภัยในการปฏิบัติการครับ ต่อไปนะครับเป็นรถ ปฏิบัติการโจมตีครับ ซึ่งจะใช้บรรทุกชุดโจมตี 2 ชุดนะครับชุดละ 5 นายนั้น
การเข้ารับการศึกษาในวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรทำให้เข้าใจในงานด้านความมั่นคง และได้รับทราบถึงบทบาทภารกิจของกองทัพไทย ในการรักษาความมั่นคงแห่งชาติ ตลอดจนได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับหัวหน้าส่วนราชการกองบัญชาการกองทัพไทย และจะนำความรู้และประสบการณ์ไปปรับใช้ในการปฏิบัติงานในอนาคต และร่วมมือร่วมใจกันสร้างความมั่นคงความเจริญก้าวหน้าให้แก่ประเทศชาติเป็นส่วนรวมต่อไป